สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปของเราในวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับคลิป ไอ ที นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์มือถือนั่นเองนะครับ เอ่อ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เคยใช้มือถือมาแบบมันเก่า มันนานอะไรเงี้ยครับ ใช้มานานแล้ว แล้วก็ชาร์จบ่อยๆนะครับ ก็จะมีปัญหา ที่ตามมา เยอะพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะ ที่ชาร์จนะครับ ตรงก้นมันนะครับ ตรงที่เสียบมันน่ะมันจะชอบ มันจะชอบหลวมนั่นเองนะครับ ก็ใช้งานมานานนะครับ บาง บางท่านเนี่ยเครื่อง ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ แต่บางทีเนี่ย การตรงตูดมันนะครับ ผมขออนุญาตใช้คำศัพท์นี้แล้วกัน ตรงตูดมันเนี่ย มันก็มีปัญหาขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยอย่างอย่างบางครั้งในเครื่องนี้นะครับ บางทีมันชอบหลบนะครับ มันชอบหลบ มันชอบหลวมนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ มันขยับได้อย่างนี้เลย นี่นะฮะ พอมันขยับได้เนี่ย มันก็ไฟมันก็ไม่เข้านะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องเสียบใหม่อีกนี่ครับ เตือนอีกแล้ว เราเสียบใหม่ไป ก็คือบางครั้งล็อกมันจังหวะมัน มันหลวมครับ มันไม่เกาะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเสียบอีกครั้ง ทีนี้มันต้องมีมีล็อกของมันอีก อ่ะผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ นี่นะครับ พอเสียบไป บางทีเรา มันก็ติด บางทีมันก็ดับนะครับ ด้วยความที่มันหลวมมาก พอตรงที่มันติดเราก็ต้องจำให้ได้นะครับ อย่างเนี้ย ผมผลักมาด้านซ้าย อ่า แต่ถ้าผม ผลัก มาตรงกลาง นะครับ มันก็ไม่เข้านะครับ อืม ผมก็เลยต้องดัน มาด้านซ้าย บางที บางทีนะครับ คือเราต้องดันไปตรงขอบมัน นี่ฮะ ดันไปขอบ แล้วบางที <laughs> เราถ้าถ้าเราแบบเราชาร์จทิ้งไว้แล้วมีอะไรมาโดนหรือว่า มันก็ไม่เข้านะครับทำให้เราแบบเสียเวลา บางครั้งเราต้องหา หาอะไรมาดันตรงนี้เอาไว้นะครับทำให้แบบโอ้ยุ่งยากจริงๆนะครับ คือพูดง่ายๆเลยคือไม่สามารถชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ เพราะว่าห้ามให้ ไอ้ตัวเนี้ยมันขยับนะหลายคนคง นึกภาพออกนะครับ คงเข้าใจนะเนี่ยแต่ก็ดันเอาไว้เงี้ย ทีนี้นะครับ วันนี้ผมไปเจอ สายชาร์จ ชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย ท็อปเคหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย ตัวนี้มันดีกว่าสายชาร์จอื่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย อันดับแรก นี่นะฮะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ไม่ถึงร้อย นี่นะครับ ถ้าของแท้จะจะมีโลโก้ติดทั้ง ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อ่ะ ก่อนอื่น ตัวนี้พิเศษยังไง นี่ครับ มันคือ มันเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ถอดถอดได้เป็นแม่เหล็ก นี่นะ และ มันจะ หลบยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็น เดือยออกมาเป็นแบบแท่งเหล็ก แล้วตัว นี้ก็จะเป็น มาสัมผัสกันนะครับนี่ นี่นะครับคือ มันเป็นตัวผู้ทั้งสองเลย คือแบบ เวลาโดนเนี่ยมันโดนแน่นอนนะครับโดนแล้วมันก็จะกดกันลงตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้อาจจะกดลงเป็นเข็มแทง อ่าแล้วตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นรูนะครับมันก็จะรับกันอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเราทดสอบ และตัวนี้นะครับเขาออกแบบมา ใหญ่นิดนึงนะครับเหมือนจะพิเศษหน่อยนึงคือมันใส่แล้วมันคับเลย นี่นะครับ นี่ฮะ มันคับเลยนะครับนี่ ขยับไม่ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับจริงครับ ขยับไม่ได้เลยนี่ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ความพิเศษตรงนี้ เออตรงเนี้ยมันจะมีไฟด้วยนะครับว่าเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยไฟมันจะอยู่ตรงก้นตรงนี้อีกอ่าผมเสียบ ให้ดูกันเลยนะครับ นี่เสียบแล้วครับ ไฟ เป็นแบบนี้ และทีเนี้ยไม่ต้องเล็งเลยครับ ครับ นี่ฮะ สามารถเล่นมือถือได้เลยทีนี้นี่ครับ ยังไงก็ได้ครับนี่ครับชาร์จจริงนะครับ อ่ะ นี่ครับก็ยังชาร์จอยู่ ครับนี่ ทำไงก็ ไม่หลุดนะครับ อ่ายังชาร์จอยู่ปกตินะครับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อกี้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ดึงออกง่ายครับตัว ตัวนี้จะไม่หลุดนะครับเพราะตัวนี้จะแน่นมากนี่ก็อาจจะมีขยับนิดนึง แล้วก็ง่ายเลยนะครับนี่แค่ปล่อยแล้วมันกระดูดกันเข้าไปโป๊ะ นี่นะฮะ ผมบอกว่าใช้ดีจริงๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาขาย ผมก็เพิ่งเจอมันเป็นของในร้านนี่แหละแต่ทีเนี้ย ผมลองเอามาชาร์จดูเฮ้ยมันมันเจ๋งดีครับดีกว่าเราไปเปลี่ยนตรงตูดมันเนี่ยตรงโทรศัพท์เนี่ย แพงนะครับบอกเลยว่า หลายร้านนี่เกือบพันนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็แพงหน่อยถ้ายิ่งเป็นรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย ก็ยิ่งแบบมันไม่คุ้มอะครับนี่สายชาร์จตัวนี้ช่วยได้นะครับ นี่ยังอยู่นะฮะ โอเคนะครับนี่ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด ติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับนี่ยี่ห้อนี้นะครับ หาดูนะครับราคาไม่ถึงร้อยนะครับนี่ผมจำราคาไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมจะลองหาดูแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับ สายชาร์จ Micro ยู เอส บี นะครับ อ่าน่าจะมีเป็นพวกของ Type C ของอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่า น่าจะมีแหละอ่ะโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ